พี่พิมพ์หนูปวดฉี่อะ
ฮะปวดฉี่แย่แล้ว
โอ้ย โอ้ย ข้างนอกมันมันร้อนอย่างเงี้ย โอ้ย เข้ามาข้างในก็เย็นสดชื่น เฮ้ย พิมพ์นัชชา มันนอนแอ้งแม้งตรงเนี้ยลูก โอ้นี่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 แล้วเปิดแอร์ซะเย็นฉ่ำบ้านเลย นี่ทั้งวันตั้งแต่เช้าเนี่ยไม่ทำอะไรเลย เปิดแอร์นอนผึ่งเนี่ยเหรอคะ
โอ้ยแคมูลค่ะนี่ก็มันร้อนมากเลยนะคะแคมูลนี่ประเทศไทยอ่ะช่วงเนี้ยเป็นช่วงหน้าร้อนเนี่ยถึงไม่ใช่ช่วงหน้าร้อนก็ร้อนมากอยู่แล้วนะคะ
นี่แต่มันไม่ได้นะลูก หนูดูสิบ้านเราอ่ะมันกว้างมากใช่ไหม แล้วแอร์เนี่ย บี ที ยู มันเยอะเนี่ย เปิดแอร์เนี่ยนะเท่ากับเปิดแอร์บ้านเก่าสามตัวเลยรู้ป่ะ แล้วที่กว้างแบบนี้แอร์เมื่อทำงานหนัก
เฮ้ย
ทำงานหนักแล้วมันก็เปลืองไฟ หนูอยู่กันแค่สองคนตัวน้อยแล้วเปิดแอร์เนี่ยอลังการเย็นฉ่ำทั้งบ้านขนาดเนี้ยมันเปลืองไฟอะลูก
เดี๋ยวก่อนนะคะแคมูล
ฮะ
ที่ใหญ่มันจะเปลืองไฟใช่ไหมคะ
ใช
เป็นที่แคบๆมันจะไม่เปลืองไฟใช่ไหมคะ
่ เออก็ใช่นะ อืม
อืมนัชชาพี่พิมคิดอะไรเจ๋งๆออกแล้วนะแคมูลคะหนูคิดออกแล้วค่ะ
อะไรคะ
ขอกุญแจรถหน่อยค่ะ
จะไปทำอะไรคะ
หนูจะไปใช้ชีวิตในรถหนูรู้แล้วในเมื่อเปิดแอร์ในบ้านแล้วมันเปลืองไฟก็ไปเปิดแอร์ในรถแทนไงคะ
เดี๋ยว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 เด็ก
คะ
การสตาร์ทรถ เปิดแอร์นอนในรถ มันอันตรายมากรู้ไหม เพราะว่ารถเนี่ยมันจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปล่อยออกมา แล้วบางคนเนี่ยชอบไปจอดรถแล้วสตาร์ทรถนอนนะ ถ้าหลับไปนะ สูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไป สลบแล้วก็ตายไปเลยก็มีเยอะแยะรู้ไหม
แต่แคมูลคะ
หืม
ลืมไปแล้วเหรอคะว่าแคมูลน่ะค่ะมีรถที่ใช้แบบไฟฟ้าได้ใช้ทั้งน้ำมันได้ใช้ทั้งไฟฟ้าได้แล้วก็เปิดโหมดไฟฟ้าทิ้งไว้แล้วก็นอนสิคะ
โอ
ง่ายจะตา
้
ย
ก็จริงนะเออแต่จะไหวเหรอ
เอ อ
จะไปอยู่กันในแคบๆในรถเนี่ยนะ
อยู่ได้นะนัชชาอยู่ได้นะอยู่บนรถ เย้โอเคเลยค่ะ
จริงเหรอ อ่ะจริงอ่ะ
จริงค่ะเดี๋ยวจะเอาผ้าห่มอะไรไปด้วยค่ะ
นี่
คะ
ได้แน่นะเดี๋ยวแม่จะคอยดูว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนในรถอ่ะ
ได้แน่นอน อืมหนูอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนค่ะแคมูลนัชชาไปเตรียมเสบียง หมอนพร้อมผ้าปูพร้อมผ้าห่มพร้อมไหนนัชชาหนูเตรียมเสบียงอะไรมาบ้างไหนดูสิโอ้โหเยอะมากเลยเอาขนมมาเพียบเชียวนะเนี่ย
พี่พิมพ์แบบนี้อยู่กันได้ทั้งวันเลยนะ
ใช่ วินัชชาพี่พิมลืมน้ำเดี๋ยวพี่พิมไปเอาน้ำก่อนนะ
เอาเลยพี่พิมพ์ดีดี
นี่นัชชามาแล้วนี่นี่นัชชาที่สำคัญที่สุดขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ iPad เย้
หนูจะดูคลิปทั้งวันเลย
ดูคลิปช่องไหน เหรอ
ช่องนัดชาไง
เฮ้ยมีด้วยเหรอเนี่ยปนัชชาช่วยกันขนของไปใส่รถเลยอ่ะหนูถือขนมไปเดี๋ยวพิมถืออันนู้นแคมูสตาร์ทรถเลยค่ะเร็วๆ
เดี๋ยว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 เอาจริงเหรอเนี่ยสองคน
เอาจริงค่ะ
เอาจริงเลยค่ะประกวงคาตาโลเลยค่ะ
อ่ะก็ได้ในเมื่อสองคนบอกแบบนี้เดี๋ยวแม่สตาร์ทให้แต่ว่าแม่นะจะเปิดเป็นโหมด
ค่ะ
อี วี อย่างเดียวโอ้ยตายละเด็กพวกนี้นี่
ค่ะ
นี่ ถ้าวิ่งเนี่ยวิ่งได้สามสิบหกกิโลแต่ถ้าเปิดไฟไฟอย่างเดียวไม่ได้วิ่งเนี่ยมันจะได้ด่านเท่าไหร่แม่ก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยแล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่มันก็หมดดูสิว่าเด็กจะอยู่ได้ยังไง
หาอะไรนะคะแคมูล
เออเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเออเออเดี๋ยวแม่จัดการเปิดให้เปิดให้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เย้
อ่ะเดี๋ยวแม่พับเบาะให้ เป็นไง
หอพี่พิมพ์พับแบบกว้างมากเลย
ใช่กว้างมากเลย
อ่ะปูใช่ไหม
อืม
อ่ะปีนขึ้นไปเลยอ่ะขึ้นไปปูก่อน
อ่ะถืออันนี้ไว้ก่อนมานะชาพิมพ์ปูที่นอนก่อนนะ
เย้
ขึ้นมาเลยอุ้ย จึงอุ้ยมันก็กว้างอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
วิพี่พิมพ์น่านอนมากเลย
ใช่เป็นไงน่านอนไหมนี่เรามีโต๊ะกินข้าวด้วยนะนัชชา อันนี้คือโต๊ะกินข้าวของเรา อยู่สุขสบายเลยนะชา
โอเคค่ะพี่พิมพ์
โอ๊ยถ้าอย่างนั้นแม่ไปแล้วนะอยู่กันให้ได้นะเนี่ย
ค่ะเคมูล บ๊ายบาย มานะชาเรามาจัดบ้านของเรากันต่อเลย มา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 นะชาไปช่วยพี่พิมพ์จัดขนมฝั่งนู้นดีกว่าไปไป โอ้ยเสร็จสักทีนัชชาเราจะทำอะไรกันก่อนดี
กินขนมกันค่ะพี่พิมพ์
เอ้ยไอเดียดีมาแกะขนมกันกินเลยกินอะไรดีนะ กินนี้ดีกว่าจุ๊บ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 เฮ้ยดูน่าจะอยู่ได้สุขสบายเนาะนัชชาเนาะ
ใช่ใช่
อยู่ได้เลยโอเคกินเยลลี่พิซซ่าไหมเดี๋ยวพิมพ์แกะให้
เอาค่ะ
อ่า นัชชาในรถประกวางแอร์เย็นฉ่ำมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แถมยังไม่เปลืองค่าไฟอีกด้วย มากินอะไรกันดีกว่านะชาอืม อ่ะหยิบเลยหยิบเลย
ไม่
อ๋อไม่กินเหรองั้นพี่พิมกินคนเดียวนะหนูจะกินแต่เยลลี่เลยเนี่ยชาเอ้ย นัชชาหิวน้ำไหมเดี๋ยวพี่พิมเทน้ำให้กิน
พี่พิมพ์จะมาทานน้ำเล่นในรถกัน
เจ้ยไม่ได้สินะชาเดี๋ยวป้ากวางจะฆ่าหนูเอา ยิ่งห่วงห่วงรถอยู่ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะชานัชชาอยู่ในรถนี่หรืออยู่ในบ้านดีกว่ากันคะ
อยู่ในรถดีกว่าค่ะ
เออได้บรรยากาศดีเนาะกินน้ำกินน้ำ
ใช่
เฮ้ยน้ำเย็นชื่นใจจริงๆเลย นี่แต่นัชชาพี่จะบอกให้หนูรถแบบที่มันเป็นรถยนต์นะที่ไม่มีระบบไฟฟ้าแบบนี้หนูห้ามนอนในรถเด็ดขาดเลยเข้าใจไหมคะนัชชาเพราะว่ามันจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเกิดเรานอนนอนอยู่ในรถอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะตายได้เลยนะ
เข้าใจค่ะ
เออนัชชาได้ได้ยินที่พี่พิมพ์พูดไหมคะเนี่ย
ได้ยินค่ะ
โอ้โหมัวแต่ชมนกชมไม้กินเยลลี่สบายใจเฉิบเชียว นัชชาอิ่มแล้วเราจะมาทำอะไรต่อกันดีอะ
มามาด้วยแท็กกันพี่พิมพ์
โอเคได้เลยเดี๋ยวพี่พิมพ์เก็บของก่อนนะนัชชาหนูนอนเล่นรอไปก่อน มานัชชาหมอนมาทางนี้หมอนมาทางนี้อ่า แล้วนอนเลยนอนคู่กันนัชชาหนูจะดูช่องอะไรคะ
ช่องนัชชา
อุ้ยช่องนัชชาไม่มีดูช่องเด็กจิ๋วดีกว่าเนาะ
ไม่เอาช่องเด็กจิ๋วไร้สาระ
เจ้ยโอ้ยเจ็บใจเออนัชชาเผอิญว่าพี่เป็นคนชอบดูอะไรไร้สาระดูไปเถอะเนาะ
ไม่เอา
ดูเหอะดูเหอะ
ไม่เอา
อ่างั้นพี่พิมพ์ดูคนเดียวแล้วกันหนูนอนหลับไปเชิญเอาที่สบายใจ ช่องเด็กจิ๋วอุ้ยช่องนี้ทำคลิปดีมากเลยโอ้ยชอบสุดๆนัชชาหนูกด subscribe ยังไปกด subscribe ด้วยนะ สับตะไคร้
ยังไม่ได้เกิดเวลาหนูดูช่องพี่พิมพ์ลืมกดตลอดเลย
โอ้โหลืมกดเลยตั้งใจลืมอ่ะนอนนอนไปนอนนอนไปว้าคลิปนี้ตลกจังเลย
พี่พิมพ์หนูปวดฉี่อะ
ฮะปวดฉี่แย่แล้วแย่แล้วทำไงดีนัชชาพี่พิมบอกหนูแล้วใช่ไหมคะว่าก่อนขึ้นรถเนี่ยให้ไปฉี่โอ้ยแล้วทำไงดีล่ะทีนี้เนี่ย
พี่พิมพ์ขอลงจากรถไปฉี่ก่อนได้ไหม
ไม่ได้นะชาโอ้ยนี่ถ้าเกิดว่าหนูลงจากรถไปฉี่นะป้ากวางเขาก็จะคิดว่าพวกเราอะยอมแพ้แล้วอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ยเสียศักดิ์ศรีมากเลยนะชาไม่ได้นะเฮ้ยนะชาพี่พิมพ์รู้แล้วในรถป้ากวางเนี่ยเขามีโถส้วมอยู่เดี๋ยวพี่พิมพ์หยิบให้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
นี่โถส้วมนี่นะชาโถส้วมยี่ห้อเบนซ์เลยนะ
อุ้ยพี่พิมพ์นี่มัน ถังขยะ
เออนะพี่พิมพ์บอกโถส้วมมันก็เป็นโถส้วมสิ งั้นหนูทำธุระเลยนะเดี๋ยวพี่พิมพ์กางผ้าให้เหรออ่ะ
เชื่อแล้วพี่พิมพ์
โอเค มานี่มามา อือ ทิ้งทิ้ง นอนต่อไปเดี๋ยวพี่พิมพ์ดูคลิปช่องเด็กจิ๋วก่อน
A few moments later.
เฮ้ยนัชชานัชชาเกาหลังให้พี่พิมพ์หน่อยพี่พิมพ์คันหลังอุ้ยจักรตีจักรตีอย่าเปิดเสื้ออย่าเปิดเสื้ออ้าอย่าเปิดเสื้ออ้าอย่าอย่าอย่าโยนเดี๋ยวนี้เลย จักรตีจักรตีจักรตี โอ้ย ยิ่งกรีดในรถแบบนี้แก้วหูแทบแตก <laughs> อุ้ยตอนนี้ขำมากเลย โก <laughs> โกวาปล่อยแสง นัชชาหนูทำอะไรเนี่ย
ทำเป
ทำเปโอ้โหแล้วมันจะนอนได้ไหมเนี่ยเปแบบนี้
เงินได้
โอ้ ดูเอามายัดซะโอ้ยช่างคิดจริงๆอย่าเหยียบพี่พิมพ์นะนัชชา โอ้โห นอนมันก็ติดแล้วเนี่ยมันนอนไม่ได้ เอ้ยนัชชาแต่อยู่ในรถนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะป้ากวางจะได้ไม่รู้ไม่เห็นว่าเราอะดูคลิปตลอดทั้งวันแบบนี้เนาะเนาะถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้านนะเราดูคลิปนี้เดียวป้ากวางก็ดุแล้วเนาะ
ใช่
ว้า อ้าย ย โอ้ยนัชชาพิมพ์ไล่ดูช่องเด็กจิ๋วจนคลิปหมดช่องแล้วเนี่ยมาเรามานอนกันดีกว่าเนาะ
เอา
อ่านัชชาเรามานอนกันมานอนกันนะเดี๋ยวพี่พิมพ์ห่มผ้าห่มให้นี่
ไม่เอา
โอ้ยนอนดีๆสิคะนัชชา
ผมก็ห่มสิ
อ้าวนอนดีๆปิดหน้าปิดตาหมด
โอ้ยพี่พิมพ์หนูเมื่อยไปหมดแล้ว
อุ้ยอุ้ยเออก็เมื่อยจริงนะนะ
พี่พิมพ์ไปนอนตอนในบ้านได้ไหมหนูนอนเตียงนุ่มๆอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เราจะออกกลับไปไม่ได้นะชาเดี๋ยวป้ากวางเขาหัวเราะเยอะเอาโอ้ยกระดูกดังกุบกุบโอ้ย นอนต่อไปเถอะทนทนไป
ไม่นอนค่ะ
โอ้ยเสียศักดิ์ศรีลูกผู้หญิงนะชา
ผู้หญิง
โอ้ยลองเปลี่ยนด้านสิให้มันเมื่อยเมื่อยทีละด้าน
โบ ยูกระดับยู
โอ๊ยทนไม่ไหวแล้วเมื่อยไปหมดนัชชาก็ยังมาแกล้งอีกเนี่ยวันนี้นัชชาจะทำร้ายพี่พิมพ์จักรจีพี่พิมพ์ไปถึงไหนเนี่ยฮะ
โอ้ย
อืมมันนอนไม่สบายเลยอะเมื่อยก็เมื่อยไปหมดผ้าผูมันก็ปิ้นไปอ้อยอะนัชชาเนี่ยแล้วก็มีน้องสุดป่วนมาแกล้งตลอดเวลานัชชาอย่าแกล้งพี่โอ้ยดูสิจะนั่งหัวปกติไม่ได้ก็ติดอีกนัชชาหยุดแกล้งได้แล้วนี่อืออ้าว
อ้าวเป็นไงเด็กๆอยากจะกลับเข้าบ้านกันหรือยัง
โอ้โอ้โอ้ ยังค่ะ
ฮะยังเหรอเออนัชชานัชชาหนูอยากกลับเข้าบ้านแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่นัชชาอยากเล่นที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เอออยากเล่นที่นี่ยังไม่อยากกลับเนาะเออ
ไม่ใช่
ในนี้สนุกไหม
สนุก
เออเห็นไหมคะแคมูนปิดเลยค่ะปิดเลยค่ะพวกเราจะอยู่ต่อ นอนต่อกันนอนต่อกันนะชา
ตามใจ
<laughs> มีความสุขจังเลย โอ้ยนัชชาไม่ได้นะเราจะออกตอนนี้ไม่ได้ถ้าเกิดว่าเรายอมแพ้เสียศักดิ์ศรีเข้าใจไหมนัชชา
พี่พิมพ์หนูอยากเอาไปขี่จักรยานเล่นน่ะ
โอ้ยไม่ได้นะชาออกไปตอนนี้ไม่ได้พี่พิมพ์บอกแล้วไงคะเล่นบ้านปาวานกันดีกว่านะชามานั่งมานั่งเล่นบ้านปาวานกันมาเล่นเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น
มาเดี๋ยวพี่พิมพ์สอนทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้เหมือนจะไหว้แต่เอียงเอียงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ตบเลยบ้านปาวานตบอย่างนี้ ไม่ใช่ตบมือตัวเองไม่ใช่ตบมือพี่พิมโอ๊ยนัชชาอ่ะนัชชาหนูเล่นบ้านปลาวาฬไม่เป็นเล่นจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะดีกว่าเอามือวางเอามือวางมือเดียวมือเดียวมาจ้ำจี้มะเขือเปาะเอาอาบน้ำท่าวัด
ไม่ใช่
อ้าวแล้วมันร้องว่าไงอะ
อาบน้ำหลังบ้านได้เหรียญพายเรือไปขายก๋วยเตี๋ยวจับยวน
One hour later.
โอ้ยนัชชาเล่นทุกอย่างจนไม่รู้จะเล่นอะไรแล้วเนี่ยเรามานอนต่อกันดีกว่าเนาะเอามานอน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 
ไม่ใช่พ่อผมอ่ะ
โอ้ยเอาไปเลยพี่ไม่ใช้ผ้าห่มแล้วแค่นี้ก็อึดอัดจะตายอยู่แล้ว
ใครก็อึดอัดจะตายอยู่แล้ว
อืม อย่าสิอย่ามาไปนอนที่ตัวเองอ่ะเดี๋ยวพี่
เอ้ ย
พี่พิมนอนกอดหนู
นะ นายังไม่ได้ห่ม
มาพี่พิมนอนกอดหนูหนูเป็นตุ๊กตา เร็วขอนอนกอดหน่อย
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ นอนกอดหน่อยเอาเร็วๆ
ได้ เพราะมันก็
อ้า โอ้ย โอ้ย นัชชา เดี๋ยวนะ ทำไมมันร้อนขนาดนี้นัชชาหนูร้อนไหม พิมร้อนมากเลย โอ้ยร้อน เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
โอ้ยร้อนร้อนร้อนพี่พิม
โอ้ย ฮะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหุยทำไมมันร้อนขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยพี่เหงื่อแตกพากเลยนัชชา
ร้อนมาก พี่พิมหนูก็ร้อนเหมือนกัน
เฮ้ยใครปิดแอร์นัชชา หุยนัชชาสงสัยป้ากวางต้องแกล้งแน่เลยอ่ะมาดับแอร์ให้พวกเราออกจากรถได้ใช่ไหม
ใช่แน่นอนเลยพี่พิม
โอ้ยนัชชาแล้วเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยมันร้อนมากเลยอยู่ไม่ไหวแล้วอ่ะ
พี่พิมหนูร้อนทนไม่ไหวแล้ว
ใช่นัชชาพี่มันก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันออกจากรถเถอะ ร้อนไม่ไหวแล้วแคมุนค่ะแคมุนค่ะ แคมุนแกล้งเด็กจิ๋วกับนัชชาใช่ไหมคะแคมุนตั้งใจดับแอร์เพื่อให้พวกเราร้อนแล้วออกมาใช่ไหมคะเนี่ย
เดี๋ยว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 นี่
คะ
ทนไม่ไหวกันแล้วใช่ไหมจะออกมาแล้วใช่ไหม
ก็ใช่สิคะแคมูนเล่นแกล้งเราแบบนี้ก็ต้องออกสิคะ
แม่ไปแกล้งอะไรพวกหนู
เหงื่อเข้าตามหมดเลยก็แคมูนนะคะแกล้งดับแอร์เพื่อให้พวกเราร้อนไงคะ
แม่ไม่ได้แกล้งโอ้โหนี่อยู่กันทั้งวี่ทั้งวันจนจะมืดอยู่แล้วเนี่ยแบตหมดเลยสิคะลูก
ฮะ แบตเตอรี่หมดเหรอคะ
ใช่แบตรถมันหมดแล้ว
โอ้ แบตเตอรี่รถไม่หมดได้ด้วยเหรอคะเคมูน
เอาเอาใช้ไปมันก็ต้องหมดสิคะแบตอะตอนแรกบอกว่าจะอยู่ทั้งวันเป็นไงยังไม่ทันหมดวันเลยนะนี่ยังไม่เต็มวันเลยนะอยู่ไม่ไหวแล้วใช่ไหมใช่ไหม
แต่ว่าตอนนี้หนูรีบวิ่งเข้าบ้านก่อนนะคะนัชชารีบกลับเข้าบ้านกันแล้วร้อนไม่ไหว
โอ้ตายแล้วทำไมหัวเปียกแฉะเหม็นเปรี้ยวเลยอะ โอ้โอ้โอ้ตายแล้วตายแล้ว นี่วันหลังแล้วมานอนในรถอีกนะเดี๋ยวแม่ชาร์จแบตให้เต็มเลย
ไม่ต้องแล้วค่ะไม่เอาแล้
เอ้า
ว